ใครอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มคอนโดก็จะรู้ว่าป้าผกามาศเนี่ยมีอยู่จริง <laughs> ตัวตัวจี๊ดเต็มเลยแต่ว่าเราก็ก็เอามาแค่ในเลเวลที่ที่รู้สึกว่าแบบเออปั่นปั่นประมาณนี้พอ สวัสดีครับชื่อกวิน ศิรินะครับทำเพจนวลอยู่ครับเป็นเจ้าของเสียงนวลตัวจริงนี่คือนวลนวลเป็นหมาเสียงผมเองครับ ก็คือเนี่ยแหละเนี่ยคืองานแล้ว <laughs> หมายถึงว่าเราเราไม่มีอาชีพอื่นนะครับก็ทำนวลเป็นงานหลักเลยเป็นสตูดิโอแอนิเมชันครับ จริงเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์แหละคือทำอะไรก็ได้ที่เขาให้ทำสมัยเรียนมหาลัยเราเราทำละครเวทีมันก็จะได้พื้นฐานเรื่องของการทำบทแล้วก็ไปขอแทรกอยู่ในกองถ่ายซิทคอมไปแทรกอยู่ในแบบทีมทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับทำอะไรก็ได้ที่ที่เขาอนุญาตให้เราทำ ชอบมั้งชอบแหละ <laughs> คือคือมันเป็นสิ่งที่ทำได้ดีในสมัยเด็กๆเนาะทำแล้ว happy ทำแล้วมีคนชมว่าวาดรูปสวยอ่ะแต่ถามว่าเราเป็นคนที่วาดรูปได้ดีที่สุดไหมเราว่าไม่ไม่ไม่เลยเด็กสมัยใหม่ทำได้ดีกว่าเรามากๆครับ หมดเลยอ่ะเอาหมดเลยที่มีปัญญาจะหาได้ <laughs> เพราะว่าสมัยเด็กๆมันก็ถ้าเราไม่ตื่นเช้าเราก็จะไม่ได้ดูกว่าการ์ตูนใช่ไหมมันก็จะต้องไปบ้านคนที่มีซีดีอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีก็ถ้ามีหนังดิสนีย์เข้าโรงพ่อแม่อยากจะพาไปก็จะได้ดูแต่ว่าเอาจริงๆผมเอาหมดเลยอ่ะพวก Hanna-Barbera แบบ Space Ghost Flintstone อะไรนี่พวกนี้ก็เอาหมดโดราเอมอนก็ชอบมากสมัยเด็กๆโตมาก็จะเป็นพวกแบบนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยครับ นวลมีตัวตนจริงนวลคือหมาที่บ้านผมเองนวล อี พี แรกๆเลยมันคือผมเล่าเรื่องไอ้หมาตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นหมาที่นิสัยน่ารักอ่ะมันคือหมาไทยอ่ะหมาที่แบบคูอินดี้จังเลยเรียกจะมาก็มาจะไม่มาก็ไม่มาบางทีก็เกเรอะไรแต่เราก็รักซึ่งพอเราเขียนการ์ตูนที่เล่าเรื่องไอ้หมานิสัยประมาณเนี้ยเหมือนก็ไปโดนใจคนดูแหละเพราะว่าหมาของคนดูก็ประมาณเนี้ยทุกคนจะรู้สึกหลงรักหมา ไอ จี อ่ะที่แบบโอ๊ยเรียกทำอย่างนี้แล้วก็แบบมันไม่จริงอ่ะมันมีหมาแบบนั้นกี่ตัวในโลกใช่ไหมแล้ว ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีหมาที่เป็นแบบนั้นแต่ก็รักมันอยู่ดีเออพอเราเล่าเรื่องแบบนี้ออกไปคนก็ก็เหมือนว่าเอ้ยก็เห็นหมาตัวเอง มันเป็นความพยายามในการอยู่รอดนะอันนี้คือพูดแบบไม่มีความฝันนะนะเออแต่ในความเป็นจริงแล้วคือนวลมันก็โตมาตามเราอะแล้วพอโซเชียลมีเดียมันบูมมันเติบโตขึ้นการที่จะอยู่ในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเล่นตามกติกาของเขาอะครับที่นวลมันไปเป็นวิดีโอได้เนี่ยก่อนหน้านี้ Facebook ไม่มีวิดีโอมันไกลขนาดนั้นนะเออพอมันจะโปรโมทฟีเจอร์วิดีโอของมันปุ๊บเราวาดการ์ตูนเป็นอัลบั้มก็ไม่มีคนเห็นละก็เลยอ่ะงั้นก็ก็ทำวิดีโอก็ได้ตอนนั้นคือกำแหงมากเลยรู้สึกแบบได้อยากให้กูทำมาได้ก็ทำแอนิเมชันซึ่งก็เป็นความคิดที่ผิดมาก โอ้มันเหนื่อย ปัจจุบันเนี่ยมันร่างสุดท้ายของมันตอนนี้มันกลายเป็นแชทแชทคอนโดป้าผกามาศอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องสู้กับของที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยต้องสู้มาก่อนเลยเพราะว่า TikTok มันมาแรงมากใช่ไหมแล้วก็แปลว่าคุณทำคลิปหนึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วมันต้องแปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเราถามตัวเองเรายังอยากทำแบบเดิมอยู่แต่ว่ามัน agility มันต่ำความยืดหยุ่นมันน้อยจนจะต้องทำทรงนี้ตลอดไปเนี่ยมันจะทำลายตัวเองเข้าในที่สุดอะแล้วก็แบบเออถ้าอย่างนั้นทางเลือกก็มีแค่เลิกหรือว่าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นอะไรคน enjoy กับอะไรที่มันดู homemade อะที่มันหน้าตาดูกากๆ resolution ไม่ชัดนี่คือตั้งใจนะแบบเขียนผิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยคนรู้สึกว่าแบบ best meme คือ homemade meme อะเออก็ตั้งใจจะให้มันออกมาเป็นแบบนั้นครับ เยอะเยอะโดนทวงเยอะเลยแต่ก่อนมันเกรงแต่ก่อนมันกังวล ไปหมดมันเป็นภาพจำของคนเพราะคนอื่นเขาไม่ทำกันพอเราพูดแล้วมันแตะประเด็นได้เร็วมันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะแบบคิดอยู่ในใจแต่ไม่อยากพูดออกมาพอเราเรียบเรียงให้เขามันก็ก็ทำให้แบบไปถูกใจผู้ชมที่สนใจเรื่องพวกนั้นทีนี้พอย้ายมาทำเป็นแบบแชทไลน์แทนไอ้ของพวกนั้นมันก็ไม่ค่อยได้หายไปหรอกเพียงแต่ว่าความเกรงมันหายไปอะ เออมันสนุกตรงนั้นเนาะคือก่อนหน้านี้ผมเคยมีตัวละครผมที่เป็นเจ้าของนวลอยู่ในเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าน่ารำคาญนะ <laughs> เพราะว่าคนไม่ได้อยากอ่านไอ้ตัวละครคนนะคนอยากอ่านนวลงั้นเราให้นวลพูดไปเลยก็ได้สรุปนวลคือเราแล้วมั้ง โอ้หนักกว่าอีกชัด <laughs> ใครอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มคอนโดก็จะรู้ว่าป้าผกามาศเนี่ยมีอยู่จริง <laughs> ตัวตัวจี๊ดเต็มเลยแต่ว่าเราก็ก็เอามาแค่ในเลเวลที่ที่รู้สึกว่าแบบเออปั่นปั่นประมาณนี้พอแต่ว่าชีวิตจริงหนักกว่า <laughs> การ์ตูนเยอะ ก็กลับมาเมื่อมีกลุ่มทุนสนับสนุน <laughs> ด้วยความที่อย่างอย่างที่อธิบายกันไปตอนแรกว่ามันต้องปรับตัวให้เข้ากับแพลตฟอร์มอะถ้าเกิดว่าทำ comic ซึ่งมีหลายหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้นทุน <laughs> ทุนสูงจริง ผมคงไม่อยู่ๆแบบเขียนขึ้นมาเพราะอยากจะเขียนอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบมี topic ที่ที่เราอยากส่ง อาจจะเหมือนคนทั่วไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหัวร้อนอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมพยายามจด journal เขียนบันทึกจดบันทึกว่าวันนี้ทำอะไรไปพรุ่งนี้จะทำอะไรอะไรเงี้ยครับคืองานผมมันอยู่ในหัว งานผมมันมันไม่ค่อยดีที่มันไม่ได้ขยับตัวมันอยู่ในหัวแล้ววันไหนมันมัน perform ได้ไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแต่ความกังวลการเขียน journal มันก็ช่วยให้มันเริ่มวันแล้วมันจบวันได้ประมาณหนึ่ง ชอบเดินแบบตลาดเล็กๆอะไรเงี้ยเออซื้อโจ๊กซื้อน้ำเต้าหู้ <laughs> ไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมเวลาไปแบบพื้นที่ที่ปกติไม่ค่อยไปแล้วเจอโจ๊กเจอร้านเต้าหู้จะรู้สึกเหมือนเจอจุด save อะรู้สึกมันแบบเออนี่มันเป็นน้ำเต้าหู้ที่นี่เป็นอย่างนี้นี่เองสินะอะไรเงี้ยก็สนุกดีแล้วก็อะไรที่ไม่ชอบก็อาจจะเหมือนคนทั่วไปรถติดอยู่บนแท็กซี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหาอะไรทำได้มันก็โอเคสมมติเรานั่งแท็กซี่นานมากๆแล้วก็กลายเป็นว่าอ่ะก็เป็นช่วงเวลาคิดงานที่ดีก็ได้แต่ว่าแท็กซี่ต้องไม่คุยโทรศัพท์นะ ก็ เอ่อก็เป็นกำลังใจให้เราพยายามซื่อสัตย์กับผู้อื่นให้ได้มากที่สุดตลอดเวลานะคนมักจะคิดว่าการสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็น mission ว่ะมันแบบคุณต้องมี passion นะฉันอยากที่จะแบบเปลี่ยนโลก ผมรู้สึกว่าไอ สิ่งที่มันช่วยเราได้มากๆเลยคือคือแค่แค่กระบวนการของการสร้างมันเป็นคำตอบแล้วอะอย่างแบบผมเป็นคนวาดสีน้ำมันได้ห่วยแตกมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ระหว่างที่ได้จิ้มเนี่ยมันรู้สึกดีมากเลยอะซึ่งก็จะเชียร์ให้คนทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็ตามสำหรับคุณนะอยากให้ได้ทำสิ่งที่รู้สึกว่าอยากจะลองทำอยู่ดีเพราะมันก็จะนำพาคุณมาสู่ที่ใหม่ๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำมากพอก็อาจจะเจอของทุกท่าน ครับ